ทำนายดวงชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีดวงโชคดีมากเลยทีเดียว มีทั้งงานเงินความรักและสุขภาพนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ อาจารย์จะทำนายทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโรและพลังหินทำนายค่ะ เป็นการผสมผสานทั้ง3ศาสตร์เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากๆเลยทีเดียวสำหรับดวงชะตาของทุกคนเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ดวงการเงินกันก่อนเลยค่ะ อาจารย์จะหยิบไพ่4ใบนะคะสำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภนะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างไพ่ใบแรกดีมากเลยทีเดียวค่ะ และว่าเป็นตำแหน่งเจ้าชะตาด้วยนะ ได้เป็น King เหรียญนะคะ King of Pentacle นะคะ แต่ใบที่2ได้เดทและใบที่3ค่ะ High Priestess ส่วนใบที่4ค่ะ 10 ไม้ Ten of Wands นะคะ มาดูกันว่าแล้วมันมีความหมายว่าอย่างไร เจ้าชะตาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ การเงินดีมากทีเดียว เงินที่มีอยู่แล้วก็ยังปักหลักมั่นคงดีสำหรับคนที่ทำงานรับเงินเดือนประจำนะคะ เงินโอเคมาก ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนธุรกิจจะดีขึ้น มีความก้าวหน้าทางด้านการเงินเจริญรุ่งเรืองทีเดียวค่ะนะคะ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ คนที่ทำงานที่ ไม่ได้รับเงินเดือนประจำค่ะค้าขายรับงานอิสระอะไรเหล่านี้นะคะ พอกินพอใช้ชักหน้าถึงหลัง แต่มีโอกาสว่ามีดวงจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ควรจะต้องเสียอย่างเช่นรถเสียต้องซ่อม นะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายข้าวของเครื่องใช้ที่มันจำเป็นต่อการทำงานนะคะ มันต้องซื้อใหม่ มันมีดวงเสียตังค์อยู่นะ ส่วนคนที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับสวยๆงามๆนะคะ สวยงามทุกประเภทเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าทำผมทำเล็บนะคะ อะไรต่างๆ หรือขายครีมขายอะไรเหล่านี้ มีโอกาสจะขายได้ดีค่ะ กลุ่มเป้าหมายของคุณในตอนนี้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจด้านไหน ถ้ามีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิง มีโอกาสว่าจะได้เงินดีมากทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องทำงานเพิ่มขึ้นหนักขึ้นด้วยถึงจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะในช่วงนี้เนี่ยดวงราศีพฤษภถือว่าได้เงินดีแต่เงินเหล่านี้มาจากการทำงานของคุณล้วนๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ และอาจารย์แนะนำหน่อยว่าให้ใช้มารยาและมายาซะบ้างนะคะ ทุกอย่างอาจจะไม่ต้องพูดจริงทุกเรื่องใช้เสน่ห์เล่ห์กลมารยาซะบ้างคุณจะได้เงินดีมากทีเดียวค่ะนะคะต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะคะชาวราศีพฤษภการงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างอาจารย์ก็จะหยิบไพ่4ใบเช่นเดียวกันนะคะมาดูกันว่าการงานจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่4เหรียญในตำแหน่งเจ้าชะตาการงานมั่นคงดีค่ะโดยเฉพาะคนทำงานประจำการงานมั่นคงดีไม่มีใครกล้าเลื่อยขาเก้าอี้ตำแหน่งงานไม่คลอนแคลนไปไหนเลยแต่อยู่ที่เดิมนั่นแปลว่ามันไม่ก้าวหน้าขึ้นด้วยนะคะแต่มันมั่นคงเท่านั้นเองส่วนคนที่ไม่ได้รับเงินเดือนประจำนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมคืออาจารย์อยากจะตอบว่าอย่างนี้เหมือนเดือนที่แล้วค่ะเดือนที่แล้วเป็นอย่างไรการงานในเดือนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะต่อมาได้ไพ่10เหรียญนะคะไพ่10เหรียญ Ten of Pentacles อันนี้เนี่ยนะคะมันควรจะอยู่ในตำแหน่งการเงินเนาะนะคะพอมาอยู่ในตำแหน่งการงานแปลว่าทำมากเท่าไหร่จะได้เท่านั้นนะคะทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากขอให้ทำให้เต็มที่ก็แล้วกันถ้าอยากได้เงินเต็มที่ต้องทำเต็มที่อยากได้งานเต็มที่ก็ต้องทำเงินให้เต็มที่เหมือนกันนะคะคือต้องขยันให้เต็มร้อยเท่านั้นเองนะคะและก็ได้ไพ่3ถ้วยค่ะ Three of Cups เนี่ยนะคะแปลว่าต้องทำงานมากกว่า1อย่างทำหลายหลายอย่างพร้อมกันไพ่3ถ้วยมันแปลว่าหลากหลายวาไรตี้นะคะดังนั้นคุณจะต้องทำ อาชีพให้มันหลากหลายถ้าทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะต้องทำค้าขายขายออนไลน์ทำโน่นทำนี่มีงานอิสระมีงานพิเศษงานจ็อบอะไรเหล่านี้นะคะเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณทำงานหลายอย่างพร้อมกันเงินก็จะมาจากหลายๆทางทางละเล็กทางละน้อยรวมกันมันจะได้เยอะทีเดียวค่ะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่อยู่ในตำแหน่งสรุปนะคะแฮงแมนเนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่หวังจะไม่ได้สิ่งที่ได้จะไม่ได้หวังเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถ้าคุณไปสมัครงานใหม่แล้วคุณหวังว่ามันจะได้ไปสัมภาษณ์แล้วดูดีทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะถ้าหวังว่ามันจะได้มันอาจจะพลิกล็อกหรืออะไรที่เราไม่ได้หวังอยู่ๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอยู่ๆมีคนติดต่อมานะคะดังนั้นอย่าตั้งความหวังอะไรในตอนนี้ค่ะนะคะไม่ต้องตั้งความหวังอะไรเลยปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติเดี๋ยวเราอาจจะได้สิ่งดีๆโดยไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะคะอันนี้เป็นดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูดวงความรักกันดีกว่า เปิดไพ่ความรักทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ มาดูกันว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ได้6ไม้ Six of Wands นะคะ ไพ่6ไม้เนี่ยบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าคุณจะเจอความรักเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ มันจะย้อนกลับคืนมา ดังนั้นใครมีแฟนเก่านะคะ ใครอยากรู้ว่าคนเก่าจะกลับมาไหม มีโอกาสกลับมานะคะ แล้วความสัมพันธ์เก่าอย่างเช่นเราแต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม ยังพัฒนาค่อยเป็นค่อยไป ยังประคับประคองให้อยู่รอดปลอดภัยไปได้เรื่อยๆนะคะ มันจะไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะคะ แต่มันเหมือนเดิม เขาอาจจะไม่ใช่คนอ่อนหวานโรแมนติก เราไปเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่จะทำทุกอย่างเพื่อเราตลอดเวลา แต่เขาก็จะยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แล้วก็ยังสามารถดำเนินความสัมพันธ์แบบนี้ไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ และก็ได้ไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยอยู่ในตำแหน่งของคนรักนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าคนที่ยังเป็นแฟนกันยังไม่ได้อยู่กินเป็นครอบครัวนะคะ หรือกำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ มีโอกาสมั่นอกมั่นใจกันมากยิ่งขึ้น ต่างฝ่ายก็ต่างรู้สึกว่าใช่ของจริงอะนะคะ ดังนั้นก็เลยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จากที่ยังไม่เคยเปิดเผยกับใครว่าคบกันกับเรา เขาก็จะเปิดเผย พาเราไปเจอครอบครัว พาเราไปเจอกลุ่มเพื่อนฝูงของเขานะคะ มีความมั่นคงและมั่นใจต่อกันมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ดีในการคบหากันนะคะ และก็ยังมีไพ่สองเหรียญค่ะ ไพ่สองเหรียญเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งความรักเขาบอกว่าต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดีมากทีเดียว อาจารย์ให้ 8.5 เลยเต็ม 10 นะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟน มีโอกาสเจอคนใกล้ชิด คนที่รู้จักหรือเพื่อนจะผันตัวเองมาเป็นคนรู้ใจของเราก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่สรุปบอกว่าไพ่สรุปเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ Four of Swords นะคะ ไพ่สี่ดาบเนี่ยเป็นไพ่สรุปเขาบอกว่าอย่าสร้างความอึดอัดให้กับคนในครอบครัว ให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดของเรา เรารักใครเราก็อย่าสร้างความอึดอัดกดดันให้กับเขานะคะ แต่ระวังด้วยว่าคุณจะอยู่ท่ามกลางความอึดอัดกดดันของคนอื่น เอาตัวเองออกมาถ้ามันกดดันนักนะคะ แต่โดยรวมถือว่าความรักมั่นคงดีมากทีเดียวค่ะ อาจารย์หยิบหินให้ดีกว่า ว่าแล้วหินจะบอกอะไรได้บ้างในเรื่องของ ความรักหรือเรื่องอื่นๆนะคะ หินทำนายเนี่ยบอกว่า อันเนี้ยเขาบอกให้สนใจในเรื่องของงานให้มาก สนใจงาน สนใจการเจรจา สนใจคำพูด คำพูดของคุณมีเสน่ห์ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือในเรื่องของความรัก อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ให้พูดเอาเอง ให้ใช้วาจาที่ดีๆที่เป็นเสน่ห์ แล้วคุณจะได้เงินได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสุขภาพกันดีกว่านะคะ ว่าสุขภาพชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร อาจารย์ขอเปิดไพ่2ใบนะคะ ไพ่2ใบนี้ก็บอกถึงความดีงามทีเดียว สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ คิงถือถ้วยกับ7เหรียญนะคะ ถือว่าสุขภาพแข็งแรง และมีโอกาสทำมาหาเงินได้มากขึ้น จากการที่คุณร่างกายคุณแข็งแรงดีทั้งสุขภาพใจก็ดีด้วยนะคะ ยกเว้นคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เขาเตือนให้กินยาให้ดีอย่าหลงลืมละเลยก็แล้วกันแค่นั้นเองค่ะนะคะ มาถึงเรื่องโชคลาภแล้ว ใครรอโชคลาภกันอยู่บ้างคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ไขรหัสเลขมงคลนะคะ ซึ่งเป็นเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ย มาทำนายว่าคุณจะมีโชคลาภหรือเปล่า แล้วมีแล้วได้อะไรนะคะ เลข6ค่ะอาร์ตพลังแห่งศิลปะนะคะ นั่นแปลว่า ชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้โชคลาภเล็กน้อยไม่มากนักนะคะ แต่อาจจะได้โชคลาภมากกว่าวันที่1วันที่15 16อะไรเหล่านี้ก็ได้นะ โชคลาภมาเรื่อยๆทีเดียวค่ะ เลขคู่มิตรคือเลข3เลข6เลข9นะคะ ดังนั้น33 36 39ถือเป็นเลข โชคลาภของคุณทีเดียวค่ะ ก็ขอให้โชคดีทั่วหน้านะคะเอาละค่ะครบแล้วสำหรับการทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วจะได้ทำคลิปดีๆมาให้กับทุกคนได้รับชมกันอีกค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ